สวัสดีครับผมโจ้โปรเทพครับนะสวัสดีคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่ติดตามเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับก็วันนี้เป็นคลิปเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณลูกค้าที่ออกรถยนต์ใหม่ป้ายแดงแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการดูแลรถแบบง่ายๆก็วันนี้มือใหม่รถใหม่ดูแลอย่างไรแต่แนะนำเรื่องของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับของเหลวนะครับก็จะแนะนำในส่วนของ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะของเหลวในรถยนต์จะสังเกตได้ว่าจะมีขีดบนนะครับแล้วก็ขีดล่างแม็กแล้วก็มิลด้านล่างก็แนะนำให้เติมดูแลรักษาไม่ให้เกินขีดบนไม่ให้ต่ำขีดล่างถ้าเกิดว่าตอนเช้าคุณลูกค้าเปิดรถมาปุ๊บดูแล้วน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์หายไปนะครับตระหนักได้เลยว่านะตรวจสอบด้วยมีรอยรั่วแน่นอนนั้นการขับขี่จะอันตรายมากๆนะฮะก็ตรวจน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เติมก็สามารถเปิดฝาตรงนี้เติมได้เลยนะครับต่อไปครับเป็นหม้อพักน้ำนะตัวนี้นะครับก็จะมีขีดล่างแล้วก็ขีดบนนะแนะนำคุณลูกค้านะครับเติมน้ำไม่ต่ำขีดล่างไม่เกินขีดบนนะครับนะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเติมน้ำเต็มปุ๊บเนี่ยเมื่ออุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์สูงแล้วเนี่ยเขาจะดันน้ำมาพักไว้ที่หม้อน้ำเพราะถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มอยู่แล้วเนี่ยน้ำก็จะโดน ล้นออกไปข้างนอกนะครับก็ไม่ถูกต้องนะก็ตัวนี้นะก็จะมีเห็นน้ำมีสีเขียวบางยี่ห้อก็จะเป็นสีส้มสีแดงนะครับถ้าเกิดว่ามีการรั่วของหม้อน้ำนะมีการรั่วหยดลงพื้นก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียวก็จะทำให้เราสามารถตรวจเช็คได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสีเนี่ยมันก็จะเหมือนน้ำยาแอร์เราก็จะไม่รู้นะครับว่าน้ำหม้อน้ำเนี่ยมัน รั่วออกไปนะครับต่อมาลำดับต่อไปครับเป็นเรื่องของน้ำมัน power hydraulic นะครับแล้วตัวนี้เป็นน้ำมันที่ทำให้พวงมาลัยของเรานั้นเบาขึ้นในขณะขับขี่นะสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บพวงมาลัยก็จะเบาขึ้น control ได้ง่ายนะฮะไม่ต่ำขีดล่างครับไม่เกินขีดบนครับนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าดูให้ดีอย่าให้เกินนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ยจะมีน้ำมันนะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าเติมเต็มมันก็จะทำการให้มันล้นออกมานะฮะก็จะไม่ถูกต้องตามหลักวิธีที่ถูกต้องนะฮะ ปัดน้ำฝนนะครับล้างกระจกด้านหน้านะฮะก็สามารถเติมน้ำทั่วไปได้เลยไม่แนะนำให้ใช้น้ำแฟซ่าแชมพูใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งน้ำพวกนี้มันจะเป็นกรดนะฮะก็อาจจะกัด แลกเกอร์กัดอะไรได้ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิร้อนๆแล้วเราฉีดออกไปนะฮะแล้วก็แห้งกังก็จะทำให้สีแลกเกอร์ของเรามีปัญหาได้ก็เติมได้ตามระดับที่ต้องการเลยนะฮะไม่มีขีดบนขีดล่างนะครับลำดับต่อไปเป็นเรื่องของ นะฮะ น้ำมันเครื่อง นะน้ำมันเครื่องยนต์นะครับก็จอดตอนเช้าจอดขนานพื้นโลกรถไม่เอียงนะครับก่อนสตาร์ทรถนะก็ ชักดูนะจะมีจุดล่างและจุดบนนะครับไม่ต่ำจุดล่างไม่เกินจุดบนน้ำมันเครื่องอยู่ตรงกลางนี้ได้หมดถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าชักมาแล้วนะน้ำมันเครื่องอยู่ตรงกลางพอดีเลยอยากจะเติมให้มันพอดีจุดบน ก็ประมาณ 0.5 ลิตร จุดล่างและจุดบนนะฮะประมาณ 1 ลิตรนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเติมแล้วก็ชักดูใหม่ได้นะครับ ต่อไปครับเป็นเจ้ากรองความชื้นของเจ้าน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเป็นกระปุกตรงนี้นะฮะกรองความชื้นอยู่นะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าขับรถไปถ้าความชื้นมันสูงๆปุ๊บก็จะมีไฟเตือนที่หน้าปัดนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเข้าศูนย์บริการ แล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่ดูให้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวแยกน้ำมันนะในส่วนที่คุณลูกค้าขับรถไกลๆน้ำมันหมดหาปั๊มไม่เจอน้ำมันมันหมดแล้วซื้อมาเติมปุ๊บเนี่ยอยากให้แยกกดตรงนี้ให้ตึงมือก่อนนะฮะเมื่อตึงมือกดไม่ลงแล้วคุณลูกค้าก็สตาร์ทเครื่องก็จะติดได้ง่ายนะก็คือไล่ให้น้ำมันมันเต็มระบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์คุณลูกค้าก็สามารถที่จะเปิด นะกล่องฟิวส์ขึ้นมาดูนะบางทีอาการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ดูได้นะฮะรีเลย์ไฟหรี่นะครับอย่างเงี้ยดูได้ครับรีเลย์หัวเผานะครับรีเลย์ระบบ อากาศหลังนะฮะรีเลย์ไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกไม่ติดก็มาเปิดดูนะครับ เช็คดูได้ครับสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เป็นรถเปิดมาเราก็ดูได้เลยนะฮะ
กับอะไรนะวงจรระเบิดอะไรเงี้ย
ไม่มีฮะไม่มีฮะก็แล้วอีกตัวหนึ่งที่ถ้าพูดถึงเรื่องระเบิดนะก็จะในส่วนของ แบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกอยากให้ดูนะฮะ ฝาปิดให้เรียบร้อยให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมีการอัดก๊อปปี้ body ผิดรูปปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่มีฝาตัวนี้ปิดปุ๊บเนี่ยหัว ขั้วบวกปุ๊บไปโดนกับ body รถก็จะเกิดให้เกิดมีประกายไฟไฟลุกไหม้ได้ ก็ส่งผลให้เสียหายทรัพย์สินและชีวิตเราได้นะครับ
อันนี้คือเป็นที่มาที่แบบว่าเวลารถชนกันหรืออะไรอะแล้วเกิดไฟไหม้รถใช่ป่ะพี่
ใช่ครับผมนะฮะก็มาจากตรงนี้เลยเวลาชนปุ๊บเนี่ยหัวขั้วบวกปุ๊บไปโดนกับตัวรถก็เกิดให้มีนะการ spark ของไฟ เกิดประกายไฟแล้วก็ลุกติด ไหม้ตัวรถได้ครับผม
แต่ว่าไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟไหม้ครับผมที่รถระเบิดก็ต้องดูหลายสาเหตุครับผมมันลักษณะการระเบิดครับนะก็เดี๋ยวอาจจะระเบิดอย่างไรเดี๋ยวว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะให้คุณลูกค้าเช็ครถ ง่ายๆ แบบนี้สำหรับคุณลูกค้ามือใหม่ว่าจะเป็นพี่ๆสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะฮะโอเคครับ แล้วก็อย่างนี้ง่ายๆสำหรับมือใหม่ครับ ดูแลรถยนต์ของเราง่ายๆนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะฮะน้ำหล่อเย็นน้ำมัน power แบตเตอรี่นะครับผมกล่องฟิวส์นะครับน้ำมันเครื่องนะฮะก็ดูเองได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ารู้สึกว่ามันจะต้องละเอียดมากกว่านี้ มีอะไรที่อาจจะต้องให้ช่างของเราดูแลก็แนะนำที่ศูนย์บริการอีซูซุโรจนะอยุธยานะครับก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญของเราดูแลได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์Liqui Moly ครับนะฮะน้ำมันเครื่องจากประเทศเยอรมนีนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปนี้ด้วยนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากๆนะฮะและท่านใดสนใจในเรื่องของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาบอกกับพี่ๆเป็นคลิปต่อๆไปให้นะครับ ผมโจ้โปรเทพนะฮะก็สนใจรถยนต์อีซูซุสามารถโทรสอบถามติดต่อได้ที่ 092-265-6225 ครับ add ไลน์มาได้คุยกันสนุกสนานสบายๆ ตามสไตล์โจ้โปรเทพ สวัสดีครับ